เบลล์นันทิตาค่ะที่เปิดใจกับ Gossip Star บันเทิงแบบหมดเปลือกเลยนะคะถึงสาเหตุที่เกือบจะเลิกกับสามีค่ะ กลับมาคืนดีกันแล้วนะคะหลังจากที่เบลล์นันทิตาได้เผยภาพสามีนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นบินตรงจากอเมริกาพร้อมหอบดอกไม้ช่อโตเลยค่ะมาง้อขอคืนดีถึงประเทศไทยจากที่ก่อนหน้านี้ทางเบลเนี่ยได้ประกาศแยกทางนะคะด้วยปัญหาสะสมที่ฝ่ายชายเนี่ยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงและลามไปถึงบุพการีค่ะล่าสุดเธอก็ได้เปิดใจกับ Gossip Star บันเทิงนะคะยอมรับว่าที่ให้อภัยเนี่ยเพราะว่านี่คือความผิดครั้งแรกและอีกฝ่ายให้เกียรติพ่อแม่ตนนำพวงมาลัยมาขอโทษที่ทำผิดค่ะ
พอเรากลับมาถึงไทยได้สองวันวันที่สามเขามาเลย ไม่คิดว่าเขาจะมาหาเราเร็วขนาดนี้ค่ะสับสนอึ้งแล้วก็แต่ด้วยความที่ในใจเราลึกๆเรายังไม่พร้อมที่จะเจอเขาแต่ในเมื่อเขามาไกลขนาดนั้นน่ะแล้วเขามาถึงปุ๊บเขาจะก้มลงมากราบเราเลยแล้วเราก็เลยแบบประคองเขาไว้ไม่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 เขาบอกว่าเขาอยากจะมาขอโทษเรารู้สึกดีตรงที่ว่าเขาขอขมาคุณพ่อคุณแม่แต่ทีเนี้ยที่รู้สึกดีมากกว่านั้นก็คือเขาสามารถที่จะใช้เวลาที่เราแยกกันเนี่ยสามารถที่จะคิดได้ว่าเขาผิดพลาดอะไรไปบ้างบอกกับตัวเองว่าโอเคมันแค่ครั้งนี้ครั้งแรกถ้าจะให้อภัยก็คงก็โอเคก็ให้อภัยเขาจริงๆจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะดูแบบไม่จริงอ่ะก็เอาเอาเป็นว่าก็ให้อภัยเขาแต่เราก็ยังมีเผื่อใจนิดๆที่แบบว่าเดี๋ยวฉันรอดูก่อนว่าถ้ากลับไปอยู่กับยูจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นเหมือนเดิมไหม